ตอนนี้อยู่ที่40กว่าลูก
ต้นไม่โตแต่เราไว้ได้
ใช่ใช่ ตอนแรกคิดว่าเขาจะไว้ไม่ได้ แต่ว่าพัฒนาการของเขามันโตเรื่อยๆอ่ะ พอ3 วันมาดูทีก็โต3 วัน5 วันโต เนี่ยเมื่อ2-3 วันที่แล้วยังเล็กอยู่เลยพวกเนี้ย ยังเพิ่งจะ ไข่นกกระทา ทีนี้เป็นไข่ไก่เบอร์เล็กแล้ว เนี่ย
อย่างวิธีดูนี่ก็คือเราก็ต้องดูเราก็มาดูทุก3 วันอยู่แล้วแหละแล้วเราก็ดูพัฒนาการของเขาเอาใช่ไหมคะ ว่าแบบเอ้ยมันพัฒนาอยู่
ใช่ใช่คือตอนเนี้ยเราวนเวียนอยู่ในสวนเราก็จะเห็นไงถ้ายิ่งดูบ่อยเราไม่มันจะชินตา แต่ถ้า3 วัน5 วันมาดูเอ้ยมันโตผิดเว้ย มันโตขึ้น อย่างเงี้ยมันจะผิดตาเราจะรู้
อันนี้ดูเบี้ยวนะอันนี้ดูโตไม่ทันที่นะเราก็จะรู้
ใช่ใช่ใช่เนี่ ยมันก็คือ อาการเบี้ยวคือพี่มันกิน นี่น้องมันไม่เบ่งอันนี้มือเนี่ยเม็ดมันรีบแล้วฝั่งเนี้ยแต่ว่ามันถ้าดูทรงแล้ว